สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะ รีวิวนะครับ ตัวละครไซเรนนะฮะหรืออีกชื่อหนึ่ง ชื่อ Little Mermaid นะครับ แต่ผม รู้สึกว่าชื่อไซเรนมัน มันพูดง่ายกว่า ชื่อมันสั้น มันเข้าใจง่ายกว่าครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะ ก็คือเข้าใจว่าตอนเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ตัวละครนี้ออกมา ได้ชื่อไซเรน แต่ว่าพอประกาศออกมาแล้วชื่อกลายเป็นชื่อ Little Mermaid นะครับ มาดูกันว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะ ก็จะเป็นธาตุลมนะครับ ปืนที่ใช้จะเป็นปืนกลมือนะครับ เอส เอ็ม จี จำนวนกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด ระยะเวลา reload อยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็ทำ damage ได้ สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำ damage แกน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น support นะครับ ตัวนี้เป็น support สังกัดพิลกริมนะ มาดูกันที่ skill นะครับ skill นะครับ skill หนึ่งจะมีทั้งหมด สี่ เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับ เอฟเฟกต์แรกนะครับ เปิดใช้งานเมื่ออยู่ในสถานะโฟกัสเท่านั้น ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด สถานะโฟกัสคืออะไรนะครับ สถานะโฟกัสเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อคุณ เล่นมือเท่านั้น ก็คือใช้ตัวไซเรนเนี่ย เล่นมือให้นางเล็งปืนนะครับ นั่นจะนับเป็นสถานะโฟกัสจะเปิดใช้งาน ส่งผลให้ทั้งทีมนะครับ ระดมยิงอย่างต่อเนื่องคือ ช่วยกันยิงเป้าหมายที่ไซเรนเล็งนะครับ ซึ่ง ในเกมนี้ ปกติไม่มีอย่างนี้นะครับ ปกติจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณเปิด Full Burst เท่านั้นนะ แต่พอมาตอนนี้ถ้าคุณ ใช้ไซเรนเล็งนะครับ ทุกตัวที่อยู่ในทีมเนี่ย จะเล็งตามทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ต้อง Full Burst ด้วยซ้ำแต่ต้องเล็งมือนะ ก็ เอ๊ะ แต่เออผมไม่มั่นใจ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลอง ผมยังไม่มั่นใจว่าถ้า auto แล้วเรา โฟกัสที่ไซเรนได้ผลเหมือนกันไหมนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ ผมคิดว่าอาจจะอาจจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ เอฟเฟกต์ที่สองนะ เปิดใช้งานเมื่อ burst เต็มสิ้นสุดลง ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ทำให้ cooldown burst skill เนี่ยลดลงทันทีนะครับ ที่เลเวลสิบนะ ลดลงทันที เจ็ดจุดสี่แปด วินาทีนะครับ ก็อันนี้จะเท่ากับลาพี่หมวกแดงนะ ก็ช่วยได้มากนะครับ จะเป็นตัวลด cooldown เป็นหลัก ต่อมาเอฟเฟกต์ที่สามนะครับ เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็ม ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด damage โจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้เยอะนะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลา สิบ วินาที คิดซะว่าเป็นโบนัสเสริมแล้วกันนะ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้าย เอฟเฟกต์ที่สี่นะครับ เปิดใช้งานทุกครั้งที่จำนวนกระสุนที่พันธมิตรใช้รวมกันได้ สี่ร้อย นัดนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด ก็คือ ตัวไหนก็ได้ในทีม ไม่ต้องเรียกว่าทุกตัวในทีมยิงยิงออกมาแล้วกระสุนรวมกันที่ใช้ไปเนี่ยถึง สี่ร้อย ปุ๊บ จะ proc ไอเอฟเฟกนี้ออกมานะครับ ส่งผลให้เติมเกจ burst นะครับเจ็ด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ พูดง่ายๆคือ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill เกี่ยวกับการลด cooldown burst แล้วก็เติมเกจ burst เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็น skill ที่ ส่วนมากจะแนะนำให้อัพ ขึ้นถึงเลเวลสิบก่อนนะครับ แต่บางคนบอกให้ถึงเลเวลเก้าก็พอแล้ว อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่สุดท้ายผมคิดว่า ตัวเนี้ยมันเป็น meta แน่ๆนะ คิดว่าไปที่เลเวลสิบเลยสุดทางจะดีสุดนะ ต่อมานะครับ skill ที่สองนะก็มีสี่เอฟเฟกอีกเช่นกันนะครับที่เลเวลสิบมันทีละเอฟเฟกเลยนะ เอฟเฟกแรกนะครับ เปิดใช้งานเมื่อศัตรูปรากฏตัวส่งผลกับอ่าส่งผลกับเป้าหมายนะครับ ก็คือพอศัตรูโผล่หัวออกมาเนี่ยจะโดน debuff นี้เข้าไปทันทีนะครับ debuff debuff ชื่อว่าฟองนะครับ ทำให้ damage taken หรือ damage ที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างต่อเนื่องนะครับ เอฟเฟกที่ สอง เปิดใช้งานเมื่อโจมตีเข้าเป้า ห้าสิบ ครั้งนะครับ โจมตีปกตินะส่งผลกับเป้าหมาย ที่อยู่ในสถานะฟองนะครับ ก็จะทำให้ตัวที่มีติดสถานะฟองเนี่ย โดน ฟองระเบิดนะครับ จะเป็น debuff อีกแบบหนึ่ง ก็คือผลของไอ้ damage taken ตะกี้ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่นะ แต่จะโดน stun สามวินะครับ แล้วก็นำสถานะฟองออก ก็จะเหลือแค่ฟองระเบิด คิดว่าฟองระเบิดเนี่ยจะอยู่ต่อไปนะครับ พูดง่ายๆคือศัตรูตัวเดียวเนี่ยจะโดนระเบิดแล้วติด stun ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ จากที่ผมเข้าใจ ใน skill นี้นะครับ ต่อมาเอฟเฟกที่สาม เปิดใช้งานทุกหนึ่งวินะครับ ในช่วง burst เต็มเท่านั้นนะฮะส่งผลกับศัตรูแบบสุ่ม ทำทำ damage นะครับ หกสิบสามจุดสองห้าเอ้ยสองหก หกสิบสามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ตาผมไม่ค่อยดีแล้ว ตัวเลขก็ นะ มันจะต้องดูเป็นตัวเลขให้มันชัดเจนแล้วเนาะ ส่งผลกับ ศัตรูแบบสุ่มก็คือสุ่มโดน damage นี้นะครับ ที่จาก attack ขั้นสุดท้าย โดยเรียงลำดับ โจมตีตามลำดับ สี่ ครั้งนะครับ ก็คือ สุ่มมา สี่ ตัวแหละ แล้วก็โดน ระเบิดทีละตัวนะครับ โดนโดน damage นี้ทีละตัว แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เปิดใช้งานทุกครั้งที่โจมตีแล้วกระสุนทั้งทีมรวมกัน ห้าร้อย นัดนะครับ ส่งผลกับศัตรูแบบสุ่ม จะ มีสถานะขึ้นมาว่ากระหน่ำฟอง มันก็คือทำ damage นั่นแหละทำ damage แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Attack ขั้นสุดท้ายโจมตี ตามลำดับนะครับ สุ่ม สิบ ครั้งก็คือสุ่ม สิบ ตัวนะ อันนี้ก็ หลักๆจะเป็น skill ในการเคลียร์มอนซะมากกว่านะครับ ในในส่วนอันนี้ก็จะมี ผลในการช่วยได้มากถ้าเกิดเจอบอส ที่มันมีเรียกลูกน้องมา ก็จะเคลียร์ลูกน้องได้เร็ว โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อไปโฟกัสยิงลูกน้องด้วยซ้ำนะครับ skill นี้ก็จะช่วย proc ทำ damage เคลียร์ลูกน้องไปให้เองนะฮะ แล้วก็โฟกัสยิงแต่บอสได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ skill นี้นะครับ เอาไปเล่นแคมเปญก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ต่อมานะครับ burst skill นะจะมีสองเอฟเฟกนะครับ burst ตัวนี้เป็น burst ลำดับหนึ่ง cooldown ยี่สิบ วินะครับเอฟเฟกแรกส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดทำให้ damage โจมตีเพิ่มขึ้น สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ระยะเวลา สิบ วินาทีนะ แล้วก็ reload magazine ทันทีนะครับ เมื่อกด burst แล้วก็เด้ง reload magazine ให้เลยนะครับจำนวน สามสิบสามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ของ magazine นะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ สอง ส่งผลกับตนเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตีขึ้น สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ของ Attack ของผู้ร่ายเป็นเวลา สิบ วินะ อันนี้ ก็ไม่ได้ buff ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ส่วนมาก ไอ อันหลักๆเนี่ยจะไปอยู่ที่ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองซะมากกว่า เพราะฉะนั้นตัวละครนี้เนี่ย แนะนำให้อัพ skill หนึ่งเนี่ยมาก่อนเลยยืนหนึ่งนะครับ แต่คุณไม่ต้องอัพแบบทีเดียวขึ้นไปเร็วสิเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราจะอัพเป็นแบบ เจ็ดสี่สี่นะครับ ในช่วงแรกก็ได้ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ เป็นเก้าสิบ เจ็ดอะไรเงี้ยนะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายถ้า ไอตัวหนังสือ skill ไม่พอนะ ดันดันไปที่สิบ สิบเจ็ดก็ใช้งานได้นะครับ ไอ้ skill สุดท้ายเนี่ยเอาไว้ที่หลังสุดเลยไอ้ burst skill เนี่ยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะสักเท่าไหร่นะครับ มีผลแค่เอามาช่วย ให้การกด burst ทำงานได้ทำให้เปิด full burst ได้ ผมคิดว่า ตัวละครเนี่ย ทำมาเพื่อให้เปิด full burst ได้เท่านั้นสำหรับ burst skill นางนะ ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะกว่านั้นครับ แล้วก็สังเกตจะเห็นว่า จะไม่มีในส่วนของ buff พลังโจมตีให้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีในส่วนของ ไม่มี heal นะครับ ไม่มี เพิ่มเลือดกำบังก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นตัวละครนี้จะเป็นเน้นการ วน burst ซะส่วนใหญ่ โดยที่ เอามาช่วยปิดจุดอ่อนอย่างหนึ่งสำหรับทีมที่มีตัวละครประเภท เอ็ม จี หรือปืนกลหนักเนี่ยเยอะๆนะครับ ปืนกลหนักเยอะทำให้จะ gen gauge burst skill ได้น้อย ส่วนมาก gen ได้เร็วเนี่ยจะใช้กับ เอ่อจะเกิดขึ้นกับปืน snipe นะปืนไรเฟิลซุ่มยิง แล้วก็พวก อาร์ แอล หรือ Rocket Launcher ที่จะทำให้เก็บ burst skill ได้เร็วนะครับ พอไม่มีตัวละครประเภทนี้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ ก็จะเก็บ burst ได้ช้ามากๆ ตัวไซเรนเองจะช่วยปิดจุดอ่อนตรงนี้สำหรับทีมที่มี เอ็ม จี เยอะๆ เราไม่มีตัวละครช่วยเร่งเกจอื่นๆเลยนะครับ ก็จะทำให้เร่งได้เร็วขึ้น จากการที่ผมไปลองเล่นลองใช้มานะครับ ในโหมด ตีบอสที่ไอ้หมึกหมึกเหล็กอะ คาเคนนะครับหมึกเหล็กที่ต้องทำรายวันทุกวันอะที่ตีเอาไอ้หินคริสตัลสีฟ้านะครับ จากเดิมผมตีได้ เอ่อเจ็ดหลอดครึ่งมั้งโดยประมาณนะครับ ก็ทำให้ผม ดันขึ้นมาเกือบจะจบที่แปดหลอดได้นะฮะ ก็ขึ้นมาพอสมควรนะ แล้วก็ถ้าไปลองเล่นดูจริงๆอ่ะ burst skill คือวนเร็วมากนะครับวนเร็วมากๆโดยที่ผม ทีมที่ใช้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ทีมที่ผมใช้ จะเป็นหน้าตายังไงนะ นะ โหมดนี้นะครับสกัดกั้นผิดแผกนะ ก็บอสคาเคนนะครับ นี่ทีมที่ใช้คือตามนี้เลยนะครับ เดิมเนี่ย จะขยายกลับมาก่อน เออที่จริงซูมไปก็ดีแล้วมันจะได้มองง่ายนะ เดิมเนี่ยตรงตำแหน่งเนี่ย ผมจะให้ลาพี่หมวกแดงยืนนะครับ แต่ตอนนี้เอาลาพี่หมวกแดงออกแล้วเอาไซเรนใส่เข้าไปแทน burst skill เร็วมากคือพอ burst จบลง burst หนึ่งอะ แทบจะต่อ burst ถัดไปได้แทบจะทันทีนะครับคือขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเด้งเร็วมาก burst skill วนเร็ว ทำให้ damage ที่ทำได้ก็จะ เร็วขึ้นตามนะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีหลักมากๆโดยที่ผมก็ไปดูผู้เล่นอื่นเล่น หลายๆคน ที่ปกติเขาก็จบบอสตัวนี้ได้อยู่แล้วก็ใช้เวลาจบน้อยลงหรือคนที่ปกติ จบแบบ ไม่ถึงไม่เต็มทุกหลอดอะเหลืออีกหลอดหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ เหลือหลอดสุดท้ายที่ยังเก็บไม่ได้ก็พอได้ไซเรนมาปุ๊บ ก็ปิด job บอสตัวนี้ได้เก็บทุกหลอดนะครับ ช่วยได้เยอะมากตัวนี้ผม เดาว่าจะเป็นตัว meta แน่ๆแหละ เพราะงั้นก็แนะนำให้เปิดหามาให้ได้นะครับ อย่างน้อยอย่างน้อยตัวหนึ่งนะครับหามาให้ได้ ก็จะทำให้การเล่นเราสบายขึ้นเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ